เปิดไอ้ยะ
เปิดประตูหน่อยครับ ปิดเลยครับ
อยู่ไหนแล้ว
เออมาช่วยเหลือ
จะมีน้องสาวของน้องเมื่อกี้ค่ะอยู่ในห้องน้องจะไปเอาโค้กนี้เมย์ก็เลยหยอกกัดกัดเอาขวดนี้ไปเลย บอกว่าเอาไปเทเล่นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ไม่ได้ก็ไม่มีใครกินแล้วไม่ใช่ของพวกหนูอะค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นของพวกพี่ที่เขามากินไว้แล้วก็เก็บไว้ในห้องค่ะ แต่ไม่มีใครกินก็เลยว่าเมย์น้องเมย์ที่อยู่ในห้องว่ามีขวดโค้กกับขวดเหล้าน้องเมย์ก็เลยว่ากัดเอาขวดนี้ไปเลยเอาไปเทเล่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เห็นหยิบมาแล้วเปิด
เพราะไม่มีใครกินอยู่แล้ว
แล้วเห็นมาเลย
ตอนนั้นทุกคนมีสติไม่ได้กินเหล้ากินอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้กินค่ะมันจะมีในคลิปจะมีถุงเนื้อย่างค่ะข้างๆขอบๆมันจะมีอยู่ในคลิปอะค่ะตอนที่น้องเขาเดินมาจะมีคลิปเนื้อย่าง2
เออ
ถุง
นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังจะกินเนื้อย่างพอดีบังเอิญนั่งเล่นก่อน
อ๋อ เออ
คือนั่ง2 คนในตรงเนี้ยค่ะแล้วก็น้องในห้องใช่
อืม อืม
ก็เลยให้เขาเห็นเขาถือมาเขาว่า ออกัสทำไมล้ำหน้าแท้ก็เลยบอกว่าก็เขาก็ถ่ายคลิปเล่นดูอะ
คือพูดหยอกล้อกัน
ใช่เขาก็เลยถ่ายน้องก็เลยถ่ายคลิปเล่นแล้วก็น้องก็หัวเราะเหมือนในคลิปนะคะเพราะว่าถ้ากินเหล้าจริงๆก็คงไม่ให้น้องเทเล่นอย่างนี้นะคะ
อืมไอ้ที่เทเนี่ยเทหกไหม
เทหกไม่ได้ลงแก้วค่ะเทอกหกหมดเลยตามคลิปเลยค่ะ
เออ มันเหมือนไอ้ที่ใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ค่ะที่มันเฉียด
เออเออ
โดนปากแก้วนิดหนึ่งค่ะ
เออ
ใช่
เราก็ต้อง คอยบอกเตือน
คอยบอก ใช่
คนโตว่า
อืม
ทำอะไรต่อไปต้องระวังเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าไปทำให้มันเสียหายอย่างนี้พอภาพมันออกมาเราเองจะเสียหายเนาะ
อืมอืม
ต้องให้รู้และให้ระวังด้วย เพราะเด็กเขาบริสุทธิ์ จะไปบอกอะไรเขาเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็จะทำตามที่ผู้ใหญ่บอกนี่แหละ
อืม
เนี่ยเขาก็จะถ่ายให้พ่อเขาดูเนี่ย
อ๋อ
แต่เมื่อวันนั้นก็ส่งไป
อ๋อ
แกพูดกับหนูแบบนี้
มาอารมณ์นี้เลย
แล้วแกก็ตัดสายใส่หนูเลย
โอ้มาอารมณ์นี้
ค่ะ
อืม
ปกติเขาก็โทรมาทางหนูตลอดเวลาอยู่กับออกัสแบบนี้เขาก็โทรมาหนูก็อธิบายให้เขาฟังตอนหนูส่งคลิปไปหนูอธิบายให้พี่เขาฟังแล้วหนูบอกว่าน้องมันไม่ได้กินน้องมันเอามาแล้วพอนี้มันเดินไปถือมาจากในห้อง
เออ
แล้วพ่อเขาก็ไม่ฟังอะไร
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาอันนี้
อืม
พอตื่นมาพี่โทรมาบอกว่าส้มส่งคลิปให้อันเหรอหนูว่าหนูก็ส่งให้ตลอดนะพี่ฟ้าแบบนี้
อืม
แล้วพอนี้ปุ๊บพี่อันเขาก็ไปเอาลงแบบนั้น
อืม
พอหนูโทรไปหาเขาเขาก็บอกว่าหนูมาถามว่าทำไมคลิปดีๆที่หนูส่งไปพี่ไม่เอาลงบ้างแกบอกว่าคลิปดีๆใครจะเอาลง
อ๋อ
แกพูดกับหนูแบบนี้
มาอารมณ์นี้เลย
แล้วแกก็ตัดสายใส่หนูเลย
โอ้มาอารมณ์นี้
ค่ะ แสดงว่าเขาก็อยากได้ลูกไป
สวัสดีพ่อก่อนคะ สวัสดีย่าด้วยคะ
ไปเก็บของเล่นก่อนค่อยกลับบ้าน
ใคร การ์ดนี่ใคร นี่ใคร ใคร หายา
ครับพี่ไปได้ช่วยเพื่อนเก็บของเล่นครับ
คิดถึงย่าเลย หอมก่อนหอมย่าก่อน หอมหอม